สวัสดีครับ ท่านผู้ชมทั้งหลาย มื้อนี้เฮามากินลาบไก่นะฮะ มื้อนี้เฮ็ดลาบไก่กินเองนะครับ นี่ฮะ ลาบไก่นะฮะ สูตรบ่าวจั่วหลัวนะฮะ นี่ บรรยากาศเหมือนเดิม ลาบไก่ เป็นลาบอกไก่ครับ มื้อนี้คิดอยากลาบไก่ครับ อาหารอีสาน เผ็ดๆ มันถึงเทื่อได้เฮ็ดกินเอง ครับ รสชาติเผ็ดได้ใจ ต้องมาเต็มครับ บ่าวจั่วหลัวต้องเฮ็ดเผ็ด ลาบไก่ต้องเฮ็ดเผ็ดเลย มื้อนี้มีผัก บักแตง โหระพา ต้นหอม แล้วก็ผักชีฝรั่ง หอมเปรย์บ้านเฮาเนี่ยครับ นี่ครับ ขาดไม่ได้เลยครับ ผัก ถ้าเป็นพวกลาบนะ สำหรับ <coughs> ลาบไก่สูตรนี้ ผมจะเฮ็ดคล้ายๆ สูตรลาบเป็ด เฮ็ดคล้ายๆ กันเลยครับ รสชาติเปรี้ยวหวานเผ็ด พริก ใส่เข้าไป คล้ายๆ กันกับลาบเป็ดครับ รวนใส่น้ำจักหน่อย เริ่มพอสุก ก็เห็นเนื้อมันนิ่มๆ ให้มันแข็งหลาย แข็งหลายมันก็บ่เป็นตากิน ต้นหอม ครับ บ่าวออมกินอะไรครับ บ่าวออม
กินข้าวแล้วครับ เอาละครับ
บ่าวออมกินข้าวแล้วครับ
เอาปั้นมากินหน่อยครับ
เอาปั้นบ่มักอะ อิ่ม มาปั่นต้องสิหาเมนูให้เพิ่นกินไหม ช่วงนี้บ่าวออมมันบ่ว่างครับ ซ้อมบอลหลาย บ่ได้เข้ากล้องหลาย EP แล้ว ลืมบอก วัตถุดิบหลัก ลาบเป็ดสูตรผมเนี่ย สูตรบ่าวจั่วหลัวของบ่าวจั่วหลัว ที่มีข้าวคั่ว พริก น้ำกระเทียมดอง ชูรสนะครับ ปลา มะนาวครับ แล้วก็ผัก คือมีหอม หอมเปรย์ ต้นหอม ผักชี นะครับ หอมแดงซอยใส่นำครับ สูตรผมสิใส่น้ำกระเทียมดองนำ เฮ็ดคล้ายๆ ลาบเป็ด บางสูตรเพิ่นก็บ่ใส่ครับ แล้วแต่สูตรไผสูตรมัน เผ็ดบ่เผ็ดจักหน่อย เผ็ดจักหน่อยพอ นี่บักพริก พริกโดด เอาซดน้ำนะครับ ซดน้ำเนี่ย นานทีได้เฮ็ดกินเอง แซ่บ เฮ็ดเองแซ่บเองนะครับ กับบรรยากาศ นี่เขาอยากได้บอนสีครับ นี่ขายครับ ขายกันนะครับ บอนสีนี่ ต้นไม้ก็ขายครับ ว่างๆ ก็มาเฮ็ดคลิปรีวิวการกิน มันม่วนไปครับพี่น้อง เพราะว่ามื้ออื่นสิหนาว กรมอุตุว่า เอ้ย อุตุว่าหนาว สิหนาวส่ำใดครับ ช่วงนี้ก็ฮ้อน โอ้ บ่มีหม่องสิอยู่ เผ็ด คือเก่าครับ กินบ่เผ็ดกินบ่เป็น เอาที่เหลือ บรรยากาศ ทำยังไง 5 นิ้วแล้ว 25 นิ้ว ผักหลายๆ โหระพา มันมีประโยชน์หลาย ลองเบิ่งนะครับ สูตรนี้ ใส่น้ำกระเทียมดองนำ มันติดหวานนิดหน่อย เปรี้ยวๆ บักนาว แซ่บ ซดน้ำ ลาบไก่ เมนูเหมือนบ้าน ง่ายๆ ครับ ขาดบ่ได้คือชูรส เป็นหยังกะซ่าง ชูรสออกมาก่อน <laughs> คงสิเป็นอิ่มๆ ล่ะพี่น้อง อ่ะ คลิปนี้ก็อาจจะประมาณนี้แหละครับ กับเมนูลาบไก่มื้อนี้ครับ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ผู้ใดหิวกะไปเฮ็ดกินเด้อ สูตรนี้งบประมาณ 100 พอดีครับ บ่แพง 100 เฮ็ดกินได้เบิดบ้าน กินได้หลายคาบครับ ครับ ลาไปเพียงเท่านี้ครับ สำหรับคลิปนี้ครับ บ่าวจั่วหลัวครับ พบกันคลิปหน้านะครับ เนี่ยครับ บ๊ายบายครับ